หล,ลาาหลอกก็ลวงทำไมหลอกก็ลวงนะเครื่อ <c oughs> ถ้าคนหลอกคนลวงมีงคนชอบสบุขรักขโมยหลอกลวงคนท่านคนใดที่ถ้านนไม่เห็นตนในตัวเรียกว่าผีหลอกมันท้าหลอกในที่นี้ กลายเป็นการหลอกหลงให้หลงให้หลงเชื่อให้หล,ง,หหล,ง,หหลงเชื่อเอที่ยว่าเป็นจริงอย่างนั้นไม่แต่ว่ามันไม่เป็นจริงเทีย่ยกว่าหลอกตัวอิ <c oughs> จเอศคนเรานั้นทุกคนมีจิตอยู่แล้วแต่อีกจิตดวงหนึ่งนั้น หลอกลวงคนเราให้ลุ่มหลงโด้ย,ดยประการต่างๆท่านเทศนาว่าจิตเตนนะวันนิจตังจิตตังท่านว่าจิตหลอกลวงจิตหลอกลวงด้วยปรตการต่างๆหลายเรื่องหลายอย่างที่มันหลอกเราทำตามความหลง เรียกว่มัวตามจิตพระพุทดเจด้่ะมันหลงคนเราหลงอยู่กับโลกแนี้แหละเข้าใจว่าจริงๆจังทุกสิ่งทอย่างสมมติว่าตน่าตัวอย่างนี้ติดตนแท้จริไม่ใช่ตนใตัว สภาพอันหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาจากธาตุสี่และก็สลายเป็นธาตุสี่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเราไม่ได้เรียกว่าคนซะไม่เรียกว่าคนซะมันกำหมดเรื่องกันไปจริงในโลกอันนี้ครับเป็นอยู่อย่างนั้นแต่ไม่แต่ไรมา เกิดขนลดับไป,ปเกิดขนดับไปไหนเรียกว่าคนมันก็หมดเรื่องหมดราวเดี๋ยวนี้มันจิตมันหลอกคนเอาิีจิตมันหลอกจิตนะทีว่าคนอย่างนั้นอี๋ยนี้ก็สมมติว่าคน,นเอ้ยเป็นคนีจริงจังมาไห้ลองดู ให้ไว้เยาว่าสาริสองวาเป็นคนผมเป็นคนไหมขนเป็นคนไหมเล็บเป็นคนไหมฟันหนังนี่เองกระดูกเป็นคนไหมมันไม่ใช่คนนะมันอาการสารที่สองครบทั้งตงนทั้งตัวหมดให่ไม่มีคนเลย <c oughs> จึดตัวขานี่เชี่ยว่าคลองมาอยู่คลองในตัวของเรานั้นมันเป็นเจ้าของมันใช่บังคับให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันคับาไปตาหูจมูกลิ้นกายกะทำงานการต่างทำดีทำชัว่วทำบาปทำบุญเป็นคนไหมยึดตัวนั้นเป็นคนไหมก็ไม่ใช่คนเหมือนกัน ถามว่าจิตนั้นหมายความถึงเรื่องคองคิดของนึกตํงนั้พูดคิดคุ้นว่งเรียกว่าจิตถ้าหาย่าเรียกจิตจะว่าอะไรนะั้นก็ไม่มีอิกแหละมันหลอกคนเราอันอนี้หลอกแค่นั้นอกกนีกม,มันหลอกคนเรา หลอกจิตให้เราเชื่อให้เราลุกเป็นหญิงเป็นชายเป็นนายนายนี้ลระบาททุกอย่างเป็นนายร้อยในพันในผลไรต่างเป็นตลอดจงทำการเป็นหน้าที่ต่างๆแผนต่างๆเป็นกรมเป็นกองเป็น รัฐมนตรีป็นายกรัฐมนตรีไปสามเรื่องแท,ท้จริงนั่นเท่าเก่าตัวคนเราคนนั้นมันเท่าเก่าอยู่เป็นอะไรเก่าถือตัวของเรานี่แหละตัวนี้เลยทานอาหารกับทานขา้าวปานนี่แหละลงไปลำคอลำไส้แล้วก็ไปอยู่ในทุน กระทายไปกระเท่าเก่าแค่นี้แหละเท่าเก่าการเจ็บการป่วยเท่าเก่าเจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้ที่หนาไปเท่าเก่ากระเท่านี้แหละของที่เป็นไม่ใช่อื่นใดตายกระนอนเท่าเก่านะไม่ได้ยืนตายไม่ได้เดินตายแล้วตายแมาเท่าเก่านะ เวาวของเก่าที่ว่ามันหลอกที่จะมันหลอกให้รู่ให้ลงให้สำคัญหมาย,ม,ายมันนั้นอย่างต่างไดตามเรื่องกอทิศทีมาหน้าขึ้นสำคัญตอนจ,จริงๆเป็นจรงเป็นขุนเป็นมูลเป็นเจ้าขุนนูลนายได้เป็นข้าราชการหน้าที่ต่างๆข้าจะเป็นจริงหรือจัง จะแค่เรียกเองาทำงานหน้าที่นั้นนั่นแด่ะขาดเป็นในเจ้ากรมเจ้ากองก็เป็นราชมนตรีอะไรต่างเป็นนายกรัฐมนตรีก็ทำงานตามหน้าที่เฉยๆเขามอบงานมอบงานหน้าที่ให้ทำก็ทำไปตามเรื่องทำมันเอาอะไรทำทาทำแล้วไปเอาอะไรทำ ก็กายนี่แหละทำวาจา์นี่แหละทำใจนี่แหละทำนอกจากกายวาจ,จาแล้วมีอะไรทำทั้งว่าไงโตวานได้เขาเลยเอานี้แหละไปทำมาคิดดูถี่ถวนแล้วมนุษย์คนร้อยจังว่าเป็นเฉพาปันหนึ่งเท่านั้นเอง คมมกิดขึ้นมาแล้วก็แก่ไปเท่ากันก็เจ็บไปเท่ากันก็ตายไปเท่ากันนีไ่ไงเรือหรอเพราะฉะนั้นสมมุตินั้นให้เข้าใจด่ว่าอันนั้นเป็นสมมุติต่างหากสมมุตินี่มันเคลือบความเป็นจริงไว้คุ้มห่อความเป็นจริงไว้ไม่เห็นผวมไม่เห็นความเป็นจริงเลย เคอืองมืมห่อไว้ให้ปกปิดนิดคิดไม่เห็นความจริงคันเลื่อกันนั้นออกไปแล้วเลืกอเครือกมือนั้นออกเลืกอหุ่นห่อนั้นออกไปแล้วจึงมีเห็นความจริงอย่างที่ว่าให้ฟังมันมนี่นะเลืกออกเสียเจ้าคุณนายเจ้ากมเจ้ากองหรืออะไรเป็นรัฐม,มนตรีนายกรัฐม,มนตรีก็เลืกอนของหมดเสีย นายแล้วก็เลิกหมมดเสียคนแล้วก็เลิกหมมดเสียแ้มีอะไรหรอความจริงเกิดสมาร์านั่นแหละทีงเห็นทำความจริงเกิดแะ้วนั่นแหละทำในตรงนั้น เรามาเจตเจียงแค่นี้มาทงโมเจตเจียงแค่นี้มนหลงเจตเจียนเราเนี่ยจึงไม่เห็นความเปนน็นจริงหตุนั้นจึงว่าการปฏิบัติเพื่อชำระชำระแก้ไขของเรานี้ให้หมดออไปเห็นตามเป็นจริงแล้วของเห็นตามเป็นจริงแล้ว แต่ไม่ออกมอใช้ตาเป็นจริงเพื่อขอนั้นเอามาใช้ไม่ได้สำหรับโลกอันนี้ภาษาสมุติเช่นไรก็เป็นปตามเช่นนั้นแต่ความเป็นจริงให้ไว้ต่างหากอย่าไปพูดเรื่อนมานั้นอย่าไปพูดเขาถามเน่ย อันนั้นเป็นอะไรอยากรู้ดันั้นบอกว่าม,มีอะไรอยากรูเป็นจะขาวอหนึ่งละค่ะท่าวนั้นก็เห็น,น,นเ,ขเขาขาวบาสมมติอย่างไรก็ต้องเป็นไปเช่นนั้นระพุดธเจ้านั้นก็พูดสมมติตามเรื่องแต่ความจีิงโงโยังมีอีกอันหนึ่งต่างเาให้ภายในท่านจริงไม่ติดท่านจริงไม่ปุพัน ทันยังไม่เกี่ยวข้องในเรื่องทั้งหลายแล้วนั้นหากว่าเราเชีนอย่างพุทธเจ้าแล้วเราไม่เกี่ยวข้องกับขันนแล้วอยู่ติดตุกเราไม่ได้เาอยู่สบายเดี๋ยวนี้เราเกี่ยวข้องนี้มันยังไอย่หาว่าเห็นพี่เป็นนอ้องเห็นเป็นญาติเป็นง,งู เป็นบุตรธิดาเห็นเรืนสามีเห็นเครื่องหลายอะไนเกี่ยวข้องควาพันกันไปหมดห้าวาเป็นจริงเป็นจังบุตรเกิดขึ้นมามันก็เกิดขึ้นมาตามสภาวะของจักรย่งมีอุปทานนีดมันสำคัญในสิ่งใดในกามคุณมันก็เกิดมาในกามโลกในโลกภพ มันมีมัีในกามภพบูปภพบเอรูปภพบมันก็เกิดในพบในนั้นนี่เป็นไปตามเรื่องของมันเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วจึงให้คิดถึงบุญนั้งุณทั้นการแล้วกันเห็นอย่างเห็นตาเป็นจริงแต่ให้มันไม่คิดถึงบุญนั้งคุณเพราะว่าเราเกิดขึ้นมานั้น ยากนับช้างหนาที่ได้เกิดเป็นคนเราไม่มได้กำเนิดเกิดจากพิจารันดาในเชื่อว่ามีคุณูประการมากที่สุดเป็นมนุษย์นีแสนยากความคิดได้เกิดเป็นสัตว์ได้ฉาณาเปียทุรกายสัย้ในโลกนี่มากกว่ามนุษย์ถ้าขวัวขังก็เกิดได้ในทุกป,ประเภท กา <c oughs> ที่มาสร้างเราเป็นคนพุดิรามันดาสรือเนื้นเอเสื้อเราจะมีจะรวยเราจะเป็นผู้ดีผู้ดีเราจะเป็นเจ้าเป็นนายจะเป็นใหญ่เป็นโตแม้ที่สุดจะเป็นพาราละลรหัสรหัรบวชในพุทธศาสนาก็ได้กำเงนิดมาจากพีดามัดา ท่านให้เกิดขึ้ในมาเพียงใดที่ว่ามีคุณปูปการมากพ่อของมนุษย์เขาบอกว่าเกิดขึ้นมาในคุณนีิปม,มีบิดามารดาบิดามารดาก็ต่างหากบุตรก็ต่างหากนี่เกิดขึ้นมาตามเรื่องของใครก็เมันดังนั้นพูดง่ายโดยการที่ไม่คิดหรืพิจารณาถึงเรื่องประโยชน์ การคิดเรื่องคุณมรรคาและประโยชน์ใาการเนการแม่มันมากมายเลยเกิดเกิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่ใหญ่ทีเดียวต้องเป็นเด็กโตโตเสมอเลยเขาบอนน้ำนมเขาอบรมสั่งสอนให้มีความรู้สร้างไอ้ให้มีวิชาอาชีพเปลือเงินเปืองทองมาหมดถ้าเท่าใดก็จะเป็นคนมา นาอยู่แตงยี่สิบสามสี่สิบหาเงินไม่ได้ถ้าใสยเงินคุณพิธามันดาโน่นล็คุณมากมายร้ายการเ้อที่จะกันธนานับเพื่อมีคุณไม่มีคุณก็คุยคนไม่คิดถึงคุณนั่นเองทำไมคิดถึงคุณ แต่้เกิดขึ้นมานะทั้งส่วนที่ทิจรนาลเห็นเป็นสภาพ่าป,ปันหนึ่งนั้นเป็นอีกเรื่องต่างหากของที่ไม่ติดไม่คลองอันนั้นแหละเป็นของดีคือบุคคลาหรือว่าดาย่ดมิดอ,อะไรพรอบคล้องที่น้อนเราพวงมดให้มีจิดมีของอันนั้นเป็นการดีมากมันติดมันคล้องมันจะพาเป็นทุกข์เดือดร้อนมันเกี่ยวข้องหัวพันมันก็จะเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าลูกของเราเจ็บป่วยไม่อยู่สบายก็จะรู้เขาเจ้าไว้ทุกข์จริงๆเขาจะว่าตนลูกของตัวนี้จริงวิดามานดาเขาจะว่าวิดามารด่าตัวนจริงวิญญาณวิญาณมันดาป่วยเองตายให้ยสูญแล้วเขาจะว่าวิดาเราตายจริงๆเลยเป็นทุกข์เปื้อนร้อนมันยังค่อยไปโผนจากทุกข์เขาเสิดนี้เองแต่ที่จะน่าเห็นอนะ่ะ ท่านนั่นก็ท่านเป็นทุกทข์ไง,ง,งท่านก็เป็นก้อนทุกข์ต่างหากมีตาบรรดาก็เป็นก้อนทุกข์หนต่างหากเรามีหน้าที่ทจะจดธนูธนอมในเมื่อมีชีวิตอยู่กัทธนูธนอมบำรุงหงเลยท่านไปแล้วเมื่อตายก็เป็นเรื่องอีกต่างหากไม่ใช่ใครจะเอาไว้ได้การห็นเช่นนี้เนี่ยจะช่วยดกิน สองเห็นด้นสองด้านสองทางท่านก็เด้าแรงพิจารณาเห็นอย่างนั้นท่านยังไมเป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนวุ่นวายในโลกอันนี้ทัพพโรกีนาพิรตะสัญญาจงพิจารณาโดยสัญญาว่าไม่ใช่อะไรทั้งหมดโลกอันนี้ไม่ใช่ของเราทั้งหมดเป็นของูนเ่าเป็นของว่างของเรา จึงจะปาดจาจดตังวลเกี่ยวขอจึงไม่จึงไม่ชัว่ามีความสุขสบายเมื่ออธิบายฟังกันเรื่องจิตมันหลอกมันลวงให้เราลุ่มหลงโมโหพื่อการมนั้ต่างสำคัญนั้นนี่นี้อะไรต่างมันหลอกลวงทั้งหมดความจริงแล้วะเทศ่ทั้งนั้น ท้งขันตัวตนตัวตัวก็ไม่ใช่ตนตัวนั้นเวลาเสียหายตายเวลามันหายตายส่วนแล้วก็ไม่ใช่ตัวพราะเวทามันด้เพระของตนทำไม่ใช่ของตนเวลาตายแล้วก็พระธาตุจากไปเราหมดเรื่องขอเราไปสิ่งทั้งหลายเราหมดไม่ใส่ของเราทั้งนั้นถ้ามันปล่อยวางลงไปได้อย่างนั้นจึงจะสงบสุขจึงจะสิ้น คงจริงในธรรมะเราไม่เรียกว่าธรรมธรรมะสัจของจริงเป็นอย่างนั้นเอาละอธิบายกันม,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 ม่ตัง้งจิตให้เป็นกนลางวางจิตให้เป็นกลางลงไป ไม่คิดนมกสงสัยเรื่องในแรงปามมุทความเป็นการการที่วางจิตไป ok งนกลางนั่นแหะวางสเสมอไปมันเยือกเย็นให้เป็นกลางออกไปเะนั่นแหละเป็นเบื้องตน้นแล้วก็จับเอาตัวกลางนั่นแหละเป็นเหตุให้คิดให้นึกตัวกลางนั่นเป็นเหตุให้คิดให้นึกแต่ว่าไม่คิดไม่นึกตอนตอน,ตอนวางนี้ไม่ต้องคิดนม่ เราจะตัวกลางๆนั้นให้เกิดเป็นสมาธิขึ้นมาได้ไม่ตรงความคิดไม่มีคนามน,นึกสงสัยม่นมีความปรุงความแต่งม่มีมมทัญญาเราไม่มีถ้าเปน็นกลางเลยเฉยอยู่จับความที่เฉยน,นั่นไว้แล้วก็นึกก็บุทโธรานี้อนาปานตติก็กเอาแล้วแต่ เราจะถนัดเน,น็ตตัวไหนเอาหน้าหนะักไว้ตรงเอาไว้ตรงกลางนะ่ะให้กำหนดไว้ตรงกลางเลยนะกำหนดะพุทโธหรืออนาปะติกาตามให้ไว้ตรงนั้นแนะ่ะจิตก็จะสงบเป็นสมาธิการเรากำหนดเช่นนี้คนาะมคิดความนึกควม ปรุงความแตกมันหายเสเองเราไม่กำหนดไว้ตรงนั้นแหะไม่กำหนดเจตตนั้นมันจะไปปรุงไปแตกคนนี้คนคิดแต่ต่างแต่ว่าการคิดการไม่การปรุงมาแตกนั้นเขาไม่ดีที่สสุดไอ้คนที่ตัวสกัดมาของเก่าแล้วคิดได้ไปเท่าไรเท่าไรก็เท่าเก่าเนี่ยกรับวนเวียนอะไรมาของเก่าจะลืมหลักลืมของเก่าไปเลยหรอ เครนันหลงตามันถึงว่าจิตมันหลอกลวงไปโดยเหจุที่ว่าคิดนึกไปมากมายวันข้ามเดือนรุ่งตลอดปีตลอดชาติไปไปรสชการมาของเก่าแล้วนะไร้ของเก่าคิดอยากมีอยากรวยคิดอยากได้นู่นได้นี่คิดอยากใหญ่อยากโตคิดอยาก นั่นอย่างเมียะนี่ยก็ของเขาจิดอะไรนะิของเขาเนี่ยจึงควรเบื่อควรน,น่ายควรสลละร่อยวางให้วางให้ได้ความสุข,ขความสงบทีลองดูความสุขกคนั้นได้ทำมาแล้วลมันไม่จริงหรอกอันนี้ความสุขความสงบมันจะจริงกว่านั้นอีกมันจะเป็นของจริงของจังขึ้นมา แเราไปจะชอบใจในขวบสมบัตินะทำที่รวมพลังงานของใจเหมือนกับรวมแม่น้ำที่มันไหลเรอตงตามธรรมดาแทนที่เราจะให้มันปล่อยไปตามเรื่อง มาท connect, onn, HE, ้อจะไม่ได like, ้จงกลองน้อยมันไหลมันไม่ค่อยไหลแรงใจของเราเป็นเช่นนั้นเหมือนกันมันสร้างส่งไปณ้สารดทุกทิศทุกทางม่รวมมือสักทีเราจะมาหาสมาธิให้จิตรวมในที่เดียว ให้อยู่ในอารมณ์อันเดียวคิดเฉพาะเรื่องเดียวอย่างขโมยหานี่แลาหละทางการ่าคิดในเรื่องเดียวแล้วมันจะห็นชัดในใจมั้ยสุนเมตตาจะเกิดขึ้นกุณาวิสาจะเกิดขึ้นในที่นั้น <c oughs> มันเกิดพลานของมันเกิดพลานเป็น ใจมันเกิดพลังเพียงพอมันยังสามารถที่จะหัดดันในความชั่วนั้นออกไปความโกรธความแค้นสรารพัดทุกอย่างที่มีสารพยาหายไปหมดขมรูลไแห่งเดียวแล้วอย่างพูดให้ฟังไม่ได้แล้ว เราร่านลมหายใจท่านลมหายใจทุกครหนึ่งมันหมดแล้วกัรเรื่องนั้นมันสมใจหายนอนมดอย้วยังเหลืออยู่แต่ความรู้สึกที่เรียกว่าที่เรียกว่าใจนะมันยังอันเดียวท่านนั้นเรียกว่าเข้าถึงใจ แต่ว่านั้นเป็นตัวอย่างให้เชื่อหเห็นใจเท่านั้นแหละแต่มันไม่สามารถที่ดูดได้นานต้องบอกเพิ่มขัใจของเราด้วยวิธีต่างมันไม่กุโถกุโถมาอยู่ในลมียวก็เอาเมื่อนาฟ้ปเรื่พิจารณาลงให้ใจเ็าออกก็เอา แต่ว่าไมเอามันเดียวใช้มันมได้็รอกจนกระทั่งมันรวมมัวได้เข้าถึงจุดคือตัวใจนะั <c> ้น <oughs> จะอยู่ได้นานมันเที่ยวอยู่ได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ จะไม่คิดนึกสงสัยอะไรต่างมีได้ความรู้สึกเฉยๆความรู้สึกอันนั้นละจะเป็นเหตุให้แพ่เมตตาได้ก่วงขวางที่จะคิดอะไรต่างก็ได้ก่วงขวางแต่คิดแล้วมันก็ไม่สงบไปมันตาเข้ามาว่าจะเอาตัวเดิม อาจะสมกปาได้มดท่านั่นอีกล้วพิจารณาได้มันกลับเข้ามาอยู่ในที่นี้ตัวเดิมมันจับหลักถ้ามันได้นั้นยังไม่มีกำลังอะไรทั้งหมดขอให้รวมมันมันได้ เดี๋ยวนี้เราตั้งแต่เกิดจนป่านนี้แหละใจของเราไม่เคยรวมสักทีมันยังยุ่งยากอยู่พันลองได้สักทีหนึ่งแล้วมันเห็นว่โอ้ความรู้มันเป็นอย่างนี้หรอจิตมันก็หมกเปอย่างนี้หรอเนี่ยเอาความสงบมันให้เป็นหลัก จะพิจารณาอะไรทั้งห,หมดทั้งตัวม,คนนมาความสงบงบอันนั้นเป็นหลักในทิ้งความสงบก็จะมีกำลังเพียงพอสามารถที่จะปานทายต่อสูอ้กันกองกาเลสบางท่้นผมวแบกเนี่ยให้โตถึงหลักตรงนั้นะเอาทา เมตตติทาา่านฟังเมตตาึกถึงพุทธาติจะลึกถึงพระพุทธเจ้าธรรมานุตติติจะลึกถึงคุณระธรรมสังขาติจะลึกถึงคุณฑาทรงทีราติจาคาดติความคิดที่เป็นอิงเหนือกุณฑาทรงเปมนนิพพานทำยังไงดี ให้รู้ร่วงได้กรรมฐานอะไรจึงจะเป็นอุบายให้ถึงมรรคนิพพานาคนมาถามอย่างนี้โอ้โหมันยังไกลนักไกลหนาพิจารณารอบคอบรอบด้านล้วนแต่กรรมฐานทั้งนั้นแต่พิจารณามันถูก มันถูกเครื่องมันแน่วแน่ลงไปเป็นอารมณ์มันเดียวแล้วไปจเ่องกรรมฐา,านด้ยวยัน้งนี้ถ้าไม่แนวแน่ยังมันเป็นกรรมฐานก่อนชิดส่งสายสดถภายนอกในตั้งมันในนทีเดียวเอาสติไปควบคุมไว้ ในสิ่งที่เราประสงค์ต้องการให้เป็นกรรมฐานก็เ,เป็นได้ทั้งหมดนั่นะสีถ้าเราไปคุมไปตรงไหนละสิ่งนั้นต้องแน่วแน่ลงไปเต็มที่ต้องแน่วแน่ไปเป็นธรรมดาั่นที่มันเผลอไม่เผลอมันหล,นลงลืมไป